ลองจินตนาการถึงรถกระบะที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อขนของ แต่เพื่อดูแลสิ่งของของคุณอย่างแท้จริง Toyota Furniture Pickup ปี 2026 คือแนวคิดล่าสุดจาก Toyota ที่มุ่งเน้นความใช้งานจริงความสะดวกสบายและวิศวกรรมที่ตอบโจทย์การทำงานในชีวิตประจำวัน มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก พนักงานส่งของร้านเฟอร์นิเจอร์ หรือใครก็ตามที่ต้องขนของชิ้นใหญ่ให้ปลอดภัยและราบรื่น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ตัวรถมีรูปทรงที่เรียบง่ายแต่ดูมีจุดประสงค์ชัดเจน ตัวถังออกแบบให้เหลี่ยมในส่วนที่ต้องวางของได้มั่นคง และมีความโค้งในจุดที่ช่วยให้ลมไหลผ่านได้ดี กระจังหน้าแบบเรียบพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดให้ภาพลักษณ์ทันสมัย แต่ไฮไลท์อยู่ที่กระบะท้าย ซึ่งถูกออกแบบให้พื้นเรียบกว้าง และเสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษเหมาะกับการวางเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ให้เลื่อนเข้าออกง่าย พร้อมราวพับด้านข้างจุดยึดสายรัดและผิวเคลือบกันรอย เพื่อให้ทั้งของและรถปลอดภัยตลอดการเดินทาง ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกสะดวกสบายกว่าที่คาด เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับหลังได้ดี แผงคอนโซลวางตำแหน่งอย่างเรียบร้อย ใช้งานง่ายวัสดุเน้นความทนทาน มีหน้าจอระบบสัมผัสพร้อมบลูทูธกล้องมองหลังสำหรับการถอยเข้าโกดังหรือพื้นที่แคบ และมีช่องเก็บของเยอะเป็นพิเศษ เพราะในการทำงานความเป็นระเบียบคือเรื่องสำคัญ ตัวรถยังมีระดับพื้นเตี้ยและประตูเปิดกว้าง เพื่อให้ขึ้นลงบ่อยๆ ได้ง่ายไม่เหนื่อย มาถึงเรื่องสมรรถนะ ภายใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและแรงบิดสูง นี่ไม่ใช่รถสำหรับแข่งความเร็ว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อแบกน้ำหนักขนของและทำงานหนักได้ทุกวัน ระบบเกียร์เปลี่ยนเรียบการทรงตัวมั่นคงแม้จะวิ่งบนถนนขรุขระหรือทางในตลาดที่แคบพวงมาลัยก็บังคับง่าย เรื่องประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดแข็ง โตโยต้าควบคุมอัตราสิ้นเปลืองได้ดี ทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาวไม่สูง เหมาะทั้งกับผู้ประกอบการและการใช้งานเชิงพาณิชย์ต่อเนื่อง รุ่นนี้มีให้เลือกหลายเกรด Trim Work Trim เรียบง่ายเน้นความทนทานล้วนๆ Comfort Trim เพิ่มความนุ่มสบายวัสดุดีขึ้นและระบบ Infotainment ที่ครบกว่า Pro Trim เพิ่มระบบเซ็นเซอร์ช่วยความปลอดภัย และระบบจัดการน้ำหนักบรรทุกให้ใช้งานหนักได้อย่างมั่นใจขึ้น เรื่องราคา อยู่ในช่วงที่คุ้มค่าเข้าถึงง่ายโดยเฉพาะสำหรับธุรกิจหรือผู้ที่ใช้รถเพื่อหารายได้ และอย่างที่รู้กันโตโยต้าโดดเด่นเรื่องค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่ต่ำและอะไหล่หาง่าย แล้วบทสรุปคืออะไร Toyota Furniture Pickup ปี 2026 อาจไม่ใช่รถที่หรูหราหรือดึงดูดสายตาที่สุด แต่มันให้สิ่งที่สำคัญกว่า ความตั้งใจและหน้าที่ที่แท้จริง มันซื่อสัตย์ทนทานประหยัดและพร้อมทำงานหนักไปกับเจ้าของ ถ้างานของคุณคือการขนเฟอร์นิเจอร์หรือสินค้าชิ้นใหญ่เป็นประจำ นี่คือรถที่ไม่ได้แค่ ใช่ แต่มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจริง Toyota Furniture Pickup 2026 ไม่ได้แค่แข็งแกร่ง แต่มาพร้อมความฉลาดในการใช้งาน